และนี่คือสภาพคนจะบินกลับไทยพรุ่งนี้นะคะเอิญรู้สึกว่ารอบนี้เอิญไม่ค่อยได้เตรียมของอะไรไปเท่าไหร่เลย อันนี้คือกระเป๋า carry on เอิญนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เดี๋ยวจะทำแบบ what's in my bag ให้ดูแยกอีกทีหนึ่งละกันนะคะทุกคนเผื่อใครอยากรู้ว่าใส่อะไรเข้าไปบ้าง มันเยอะเพราะอะไร มันเยอะเพราะว่ามันมีอุปกรณ์คอมแล็ปท็อปเอิญซึ่งเยอะมาก คืออุปกรณ์แบบพวก electronic device เอิญมันอยู่ตรงนี้หมดเลย คือเอิญไม่กล้าเอาไปใส่พวกแบบกระเป๋าลากนะคะ มันก็จะอยู่ตรงนี้กับเอิญหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะอ้วนตุงมากทุกคน คือปกติเวลาไป vacation คน Sweden เขาจะไม่พกแบบแล็ปท็อปคอมอะไรอย่างงี้ไปทำงานใช่ปะแต่ vacation เอิญคือแบบแล็ปท็อปคอมแล้วก็แบบ iPad แล้วก็อุปกรณ์ทำงานเอิญนะคะ ก็ไปกับเอิญด้วย anyways ก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้านะคะ เราตั้งนาฬิกาปลุกไว้แล้วก็เดี๋ยวเจอกันก่อนออกจากบ้านแล้วก็ที่ airport นะคะทุกคนไปเลย บ๊ายบายเอิญขอตัวไปนอนก่อนนะคะ
ตื่นมาแล้วหนาวมากเลย
อันนี้เอิญไม่ได้เอาไปด้วยนะคะ เพราะว่าเอิญมีน้ำหอมของไบรีดูอยู่ที่เอิญใช้ประจำเดี๋ยวเอิญเอาอันนั้นไป อันนี้เดี๋ยวเก็บ
แบต ชาร์จ เสียบติดไหม โอเค ติด
ง่วงแล้วก็เอิญผ่าน duty free แล้วเอิญก็ไม่ได้อยากได้อะไรเลย เพราะว่าของมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นอะ ไม่ไม่ไม่เอา ตอนแรกเอิญว่าจะเข้ามาดูRay-Ban อะไรอย่างเงี้ยดูแว่นกันแดดใช่ปะเทเททั้งหมดไม่เอาแล้ว ออกอย่างเดียวเท่านั้น ตอนนี้ก็คือไปค่ะ เดินไปที่ gate ไกลมากมันไม่ไกล gate รอบนี้ไม่ไกล gate กลับรอบที่แล้วไกลมาก แต่ว่ารอบนี้ใกล้นะคะ แต่ว่าเราต้องไปผ่านตรวจคนเข้าเมือง immigration สิก็นั่นแหละทุกคน หนทางยังอีกยาวไกลนะกว่าจะถึง แล้วเดี๋ยวไปเจอกันบนเครื่องอุ้ยผ้าเช็ดปากเหรอ น่ารักเนอะอันนี้ มันมีความแต่สำหรับเอิญอะคือมันมีความคล้ายแบบ Jellycat มากแต่มันไม่ใช่ Jellycat ทุกคนมันคือของที่นี่มั้งเอิญว่า แต่มันไม่น่าใช่ของเจลลี่เออไม่ใช่ของ Jellycat แต่ว่ามีความแบบนุ่มๆน่ารักสองสีนี้สวย แต่นุ่มมากเลยเอ้ยตรงนี้มันเป็นแบบ มิดๆอะเออหนังสือไหมคะ หนังสือ ไม่ ขึ้นก็คือเอิญขึ้นไปทำงาน แล้วก็นอนทุกคน นอนทำงานแล้วก็กิน มาลาบูที่เป็นบราวนี่ใช่ไหม คือทุกคนช็อกโกแลตมาลาบูที่ Sweden อะมันมีออกแบบใหม่ที่เป็นแบบบราวนี่อะไรที่อย่างหนึ่งซึ่งแบบมันน่ากินมาก แต่ว่าเอิญอะไปหาตามซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ปะแล้วคือมันไม่มี มันหายังไงก็ไม่มี launch แล้วคือมันยิง ad ในแบบ YouTube อะไรเงี้ยทุกคน แล้วเอิญก็แบบ เฮ้ย มันน่ากินนะอะไรเงี้ย คือแบบอยากลองซื้อกลับไปแบบฝากแบบว่าเพื่อนๆหรืออะไรเงี้ยที่ไทยใช่ปะแต่ว่าเออลองหาดูก็คือไม่มี ก็เลยแบบอ่ะหาไม่เจอไม่มีนะคะทุกคน วันหลังเอิญเอาไวโอลินกลับไปด้วยนะคะ เพราะว่าโบหางมามันบางอ่ะ แล้วเอิญอยากไปเปลี่ยน เอิญก็เลยต้องแบกทั้งเครื่องกลับไปนะคะทุกคน เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เอิญไม่กล้าเอาแต่โบกลับไป เอิญกลัวหักมา เอิญก็เลยต้องมาทั้งเครื่องเลยนะคะ นี่อยู่ที่หลัง airport แบบอัปเกรดขึ้นเยอะมาก ก่อนหน้านี้คือ Arlanda airport คือ airport ที่ Stockholm ไม่มีอะไรเลยทุกคน ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวนี้คือแบบดูดิ ร้านค้าเยอะมากนะคะ ก็ใครบินก็ไม่ต้องห่วงเรื่องหาอะไรกินแล้ว ก่อนหน้านี้คือหาอะไรกินยากมาก เดี๋ยวนี้เยอะไปหมด เดี๋ยวเรากำลังเดินไปที่ gate เนาะ เอ้ย ใช่ใช่สิ ใช่ For your information ใครที่เดินทางช่วงนี้ เราเดินทางกับ Thai Airways แล้ว <laughs> เอิญเดินทางตอนช่วงกุมภา February ก็คือเผื่อเวลานิดนึง เพราะว่า gate ก็คือ gate ไม่ได้ไกล gate คือ gate อยู่ประมาณ D อะไรเงี้ย แต่ว่าอ้อมนะคะ มันเป็น layout ของสนามบินหรืออะไรไม่รู้ แต่เอิญแนะนำให้ทุกคนเผื่อเวลา เพราะว่าใช้เวลาเดินค่อนข้างนานอยู่นะทุกคน แล้วก็ถ้าเผื่อใครจะแบบช้อปปิ้งด้วยก็กรุณา <laughs> เผื่อเวลามาเยอะๆนะคะทุกคนเคาน์เตอร์เช็คอินรอบนี้ก็คือไกลไกลสุดเคาน์เตอร์เช็คอินเบอร์แบบ 90 ซึ่งก็คือแบบสุดสุดจริงๆ <laughs> แล้วก็ gate ก็ไกลเหมือนกันทุกคน เพราะฉะนั้นเผื่อเวลานะคะ ชามะขามค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยเปลี่ยน ad
เออน่ารักเลยของกูน่ารักยา
เปลี่ยน ad แล้ว อ๋อ
ป้ารู้จัก
พับคืนให้ด้วยอ่ะ โอ้
คุณค่ะตาลีนะคะขออนุญาตนะคะเมนูเดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวมารับออเดอร์นะคะ ลุ้นไหมเปลี่ยนไหมเมนู
อุ้ย like no
ให้ทายเปลี่ยนไม่เปลี่ยน
I don't know
เอานะเอานะหนึ่งสองสาม
อ่ะ Oh, they change.
เออเปลี่ยนแล้วนี่คือผัดกุ้งย่างอ่ะอ๋อนี่เปลี่ยนแล้วอะถ่าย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 ให้ป้าดูเอาไปยั่วป้า
เรื่องกินเรื่ องกินเรื่องใหญ่
เอาไปถ่ายให้ป้าดู
เฮ้ยมันเปลี่ยนแหละ เราไปเห็นรีวิวของเมื่อเดือนก่อนมาไหม หรือเดือนไหนไม่รู้
อืม
เร็วๆนี้เมนูมันไม่ใช่อันนี้นะคะ แต่ว่ามีการเปลี่ยนเมนูแล้วเรียบร้อยเอ้ยพายแกงเปลี่ยนนะ ตอนแรกเป็นพายข้าวซอย อันนี้เปลี่ยนเป็นพายแกงฮังเลหมู นี่อาหารว่าง
โดยสารคะเพื่อความปลอดภัยและป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นจากสภาพอากาศแปรปรวน เราขอแนะนำให้คาดรัดเข็มขัดนิรภัยไว้ตลอดเวลาเมื่อนั่งอยู่กับที่
เอาแล้วเหรอ
กรุณาเก็บสัมภาระทุกชิ้นให้เรียบร้อยในที่เก็บของเหนือศีรษะหรือใต้ที่นั่งด้านหน้า
เปลี่ยนรองเท้าก่อน
พร้อมทั้งเก็บของมีค่าไว้กับตัวตลอดเวลาค่ะ ขอบคุณค่ะ Dear passengers, for your own safety, as
เราเรียบ ตลอดเวลา
I think it happens.
unpredicted turbulence may occur and if your seatbelt fastened at all times whenever seated.
Turbulence จะหนักหรอหรือว่ายังไง หลังจากที่เอิญแบบว่าเขาเสิร์ฟครบทุกคอร์สอะ แล้วเอิญคิดว่าเอิญจะเริ่มทำงาน ใช่ เพราะว่าเอิญมีงานต้องทำ First dish. อืม อืม มา what is this one?
ก้อนนี้คือบีทรูทเหรอ
ใช่บีทรูทเป็นสีเหลือง
อืม บีทรูทสีเหลือง เนี่ยทั้งก้อนเลย แต่รสมันมีความคล้ายมันฝรั่งอะ
อะไรนะ
แต่รสมันมีความคล้ายมันฝรั่งผสมกับ pineapple
ไม่
ไม่มี หรอของอันเนี้ยไม่มี
Good night นะคะทุกคน เจอกันพรุ่งนี้เช้าถ้าเอิญนอนหลับนะ แต่ถ้านอนไม่หลับก็อีกสักพักน่าจะเห็นเอิญเปิด แล็ปท็อปแล้วก็ลุกขึ้นมาทำงาน <laughs> ก็ มานั่งลุ้นกันว่าเอิญจะหลับได้ไหมนะคะ ก็ตอนนี้ขอตัวไปก่อน โอ้ ขอบคุณไฟฉายจำเป็นจากหม่าม้าด้วยที่เปิดสาดหน้าเอิญขนาดนี้ตอนนี้ ไม่ต้องก็ได้ ปะโถ <laughs> สาดซะ โอเคค่ะทุกคนไปนอนแล้ว มีผ้าปิดตาแล้วเรียบร้อย นี่ เดี๋ยวเราจะไปนอนแล้ว บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย เอิญนอนไม่ได้อะมันไม่ใช่เวลา เอิญไม่หลับเลย เอิญพยายามแล้ว เอิญพยายามมา เราพยายามกันมา น่าจะชั่วโมงเกือบชั่วโมงหนึ่งเอิญว่าแบบ แต่เอิญ ไม่หลับเลย เพราะว่า มันไม่ใช่เวลาทุกคน มันตอนนี้คือมัน6:20ที่ Sweden เอิญหลับไม่ได้ เอิญก็เลยลุกขึ้นมา สุดท้าย เอิญลุกขึ้นมาทำงาน ขนมเสิร์ฟตอน 2 ทุ่ม พักเบรกจาก นั่งหน้าคอมก็มากินขนม เป็นไอติมเชอร์เบตนะคะ อือหือ จากที่จะหลับจะหลับ ตื่นเลย ไม่ต้องนอนละ มันคืออะไรอีกทีนะมามะ ฝรั่ง ฝรั่งสีชมพู ไม่เป็นฝรั่งสีชมพูอันนี้ไอติม มันก็เลยเป็นเชอร์เบต
ถึงไทยแล้วนะคะทุกคนก็ สรุปที่บอกบนเครื่องว่าจะได้นอนก็คือเอิญไม่ได้นอน เพราะว่า <laughs> เอิญนอนไม่หลับมันเป็นเวลา Sweden นะคะ ก็คือตอนเครื่องลงอ่ะมันประมาณแบบ5 ทุ่มนิดๆเกือบเที่ยงคืนเที่ยงคืนอะไรเงี้ยทุกคนแล้วคือมันเป็นเวลาที่เอิญง่วงพอดีแต่เครื่องมันลงแล้วนะคะ ก็เลยแบบไม่ได้นอนแล้วก็ลากยาวมา ตอนนี้ก็คือเอิญอ่ะมีนัดแบบกับน้องที่เป็นญาติเอิญนะคะ อาจจะไม่ประสงค์ออกกล้องหรือเปล่า
ได้ออกได้
ได้แต่ว่ายังเดี๋ยวค่อยแพนกล้องไปก็ เรามีนัดไปทำเล็บกันนะคะเพราะเอิญรู้สึกว่าเล็บเราแบบโล่งมากนะคะ ก็เลยเดี๋ยวคิดว่าจะออกไปทำเล็บกันก็เดี๋ยวนัดกันออกไปทำเล็บ แล้วเดี๋ยวจะเป็นไงกลับมาดูกันนะคะทุกคนตอนนี้กำลัง on the way นี่เป็นครั้งแรกด้วยต้องบอกทุกคนว่านี่เป็นครั้งแรกที่เอิญได้นั่งรถที่น้องขับ เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าเอิญอะยังไม่มีใบขับขี่ที่เมืองไทยเลย แล้วก็ไม่คิดจะทำด้วยเร็วๆนี้ แล้วก็แบบที่ Sweden ก็ไม่คิดจะขับรถอยู่แล้วเพราะว่าสอบใบขับขี่ยากมากนะคะ แล้วก็เห็นคนไทยหลายคนที่อยู่ Sweden นะคือเสียหายหลายแสนมากกับการทำใบขับขี่ก็เลยคิดว่าไม่มีความจำเป็นจะต้องทำนะตอนนี้
จอด
นี่ไม่ต้องนั่งลุ้นด้วยใช่ไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องลุ้นเนาะโอเคเราไว้ใจนะคะว่าน้องจะขับได้อย่างปลอดภัยและไปถึงที่หมาย ฮัลโหลค่ะทุกคนก็เอินเองนะคะ ก็เอิญกลับมาจากทำเล็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือต้องบอกก่อนว่าตอนที่เอิญไปทำเนี่ยเอิญไม่ได้ถ่ายทุกคนดูเอาจริงๆเอิญบอกตรงว่าอันเนี้ยเอิญแอบไปนอนมาแล้วนะคะเอิญแอบไปงีบมาแบบชั่วโมงนิดๆเกือบ2 ชั่วโมงนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เอิญพูดตรงว่าเอิญไม่มีสติเลย คือเอิญรู้สึกว่าตั้งแต่เอิญจะลงจากเครื่องมาคือเอิญไม่มีสติสติเอิญหายเอิญแบบเละเทะมากนะคะ คือรู้เลยว่าเอิญแบบมันไม่มีเลย เพราะเอิญไม่ได้นอนมา มันจะแบบมันเกิน 24 ชั่วโมง มันเกินอะไรไปแล้วนะคะ คือมันไม่ไหวจริงๆทุกคนก็ตะกี้พอหลับไปประมาณชั่วโมงนึงเกือบ2 ชั่วโมงนิดๆก็คือตื่นมาตอนนี้คือฟื้นแล้ว ใช้คำว่าฟื้นแล้วนะคะ ก็มีสติดีตอนนี้ก็คือรู้สึกว่าสมองเริ่มกลับมาทำงานนะคะ ก็เดี๋ยวเอาเล็บมาให้ทุกคนดู อันนี้เป็นเล็บสีที่เอิญทำนะคะ ก็แบบพอยื่นให้ทุกคนที่บ้านดูก็คือทุกคนตกใจว่า เอ้ยทำไมทำสีนี้อะไรอย่างงี้ ก็จริงๆอ่ะเป็นสีแบบมันออกเอิญไม่รู้มันเรียกว่าสีอะไรอะทุกคนนึกออกไหมมันเป็นประมาณเนี้ย คือมันจะแดงนะคะ แต่มันจะไม่ใช่แดงแบบแดงฉูดฉาด เป็นแดงที่เอิญคิดไว้ในหัวตั้งแต่แรกเลยว่าเอิญอยากได้แดงสุภาพ ก็คือเป็นแดงที่แบบเอิญชอบนะคะ มันจะแบบแดงไวน์ก็ไม่เชิง จะบอก cherry red มันก็ดูเข้มกว่า cherry red ไปนิดนึง จะบอกว่า burgundy ก็สว่างกว่า burgundy อะไรเงี้ย ก็เลยไม่รู้ว่าจะเป็นเฉดอะไร ก็ถ้าใครอยากได้ ref ก็เดี๋ยวเอิญจะลองประมาณสีประมาณนี้นะทุกคน ในกล้องอาจจะมีเพี้ยนเพลินนิดหน่อย แต่ก็ประมาณนี้มันก็ค่อนข้างตรงอยู่ ก็จริงๆ plan หลังจากเนี้ยค่ะ ก็คือจริงๆวันเนี้ยมันมีแบบสเก็ตนู่นสเก็ตนี่อะไรเงี้ย เอิญก็มีโอกาสได้ไปแบบไปทำเล็บกับน้องที่เป็นลูกพี่ลูกน้องเอิญอะไรอย่างงี้เนาะ ก็เสร็จแล้วก็วันนี้ก็ไม่มีอะไร วันนี้จริงๆอยากจะโฟกัสไปที่การพักผ่อนของตัวเองนะคะ คือได้เจอที่บ้านแล้วได้คุยแล้วได้นั่งกินข้าวแล้วนะคะก็แบบ spend time อะไรเงี้ย ก็หนึ่งใน plan ที่ตั้งใจไว้ในการทำรอบนี้คือต้องไปจัดการแว่นนะคะทุกคน เพราะว่าเรารู้สึกว่า 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่าสายตาเราเปลี่ยน แล้วป๊าป๊ามาม่าก็ suggest ให้เอิญอะไปตัดแว่นสำรองอีกอันนึงด้วย เพราะว่าเอิญอะเหมือนแบบมันไม่รู้ทำไมเผื่ออันนี้หายหรืออะไรเงี้ยแล้วมันแบบเฮ้ยมันไม่มีสำรองเลยเรามี contact lens อย่างเดียวอะไรเงี้ยก็อยากให้ตัดสำรองไว้อันนึงเอิญก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเอิญจะตัดแว่นสำรองไว้อันนึงนะคะแล้วก็พยายามจะนัดเจอเพื่อนๆด้วยถ้าเป็นไปได้เพราะตารางเอิญแน่นมากนะคะทุกคนแล้วก็นอกจากพยายามจะนัดเจอเพื่อนๆแล้วเนี่ยก็คิดว่าอยากจะไปตระเวนกินร้านอร่อยๆนะคะที่แบบเรามีหาไว้หรือว่าแบบเป็นร้านที่แบบร้านโปรดที่ชอบที่เมืองไทยกินประจำอะไรเงี้ยแล้วก็กิจกรรมที่แบบทำแน่ๆอยู่แล้วคือการไปตรวจสุขภาพนะคือคิดว่าถ้าใครที่อยู่ต่างประเทศมานานๆจะรู้ดีว่าแบบเราเวลากลับไทยทีนึงอะเราต้องแบบไปตัดผมกับช่างเจ้าประจำไปเข้าคลินิกนะคะแบบดูแลหน้าดูแลตัวเองแล้วก็ไปหาคุณหมอเพื่อแบบ check up อะไรเงี้ยอย่างเอิญเนี้ยก็มีแบบไปตรวจฟันเนี่ย for sure อยู่แล้วทุกปีเนาะแล้วก็ check up ตรวจเลือดอะไรเงี้ย blood test อะไรเงี้ยคือทุกปีอยู่แล้วนะคะเป็นประจำกลับทีก็ทำทีเนาะก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะแต่ว่าถ้าจะมีแบบ additional activities หรือว่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวเอิญจะพาทุกคนไปดูกับเอิญด้วยก็จะเป็นยังไงก็ฝากติดตาม back to Thailand <laughs> หรือว่า vlog อันนึงที่อยู่เมืองไทยด้วยนะคะทุกคนก็จะเป็นไงเดี๋ยวตามไปดูกันเนาะ อ้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เอิญตั้งใจจะไปทำแบบ for sure นะคะแบบ for sure ก็คือไปไหว้พระนะคะทุกคนเพราะว่าเป็นอะไรที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเอิญอยากไปไหว้พระนะคะก็พยายามจะเก็บตาม list ที่มีเขียนไว้จดไว้ของตัวเองนะคะคิดว่าถ้ามีเวลาเนี่ยก็จะไปไหว้พระนะคะทุกคน ค่ะจริงๆเราก็แบบก่อนที่เอิญจะไปทำเล็บเงี้ยเอิญพอมีเวลาก่อนที่จะถึงเวลานั้นใช่ไหมเอิญก็เลยไปเดินเซนปิ่นนะคะเพราะมีของที่อยากซื้อแล้วก็เอากลับไปใช้ที่ Sweden เป็นของที่อยากได้มาตั้งนานแล้วแต่ว่าไม่มีเวลาแล้วก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนถ้าไม่ใช่เมืองไทยนะคะนั่นก็คือ planner เองทุกคนคือมันเป็น planner แบบเนี้ย Dictionary I don't know คือเอิญหลายปีมากเอิญใช้ของแบรนด์นี้นะคะก็ลายก็จะสลับปรับเปลี่ยนกันไปแล้วเอิญชอบตรงที่ว่ามันเป็นปฏิทินนะทุกคนคือพอมันเป็นปฏิทินอย่างเงี้ยเวลาเอิญมีงานอะเอิญสามารถแบบ list ลงปฏิทินของตัวเองได้มันเป็นช่องๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันค่อนข้างสะดวกมากๆเลยคือปกติเอิญจะจดลง calendar ของเอิญนั่นแหละเป็นแบบดิจิตอลใช่ไหมแต่ว่าบางทีอะเอิญจดแล้วมันวุ่นวายเอิญชอบจดใส่กระดาษนะคะเอิญยังแบบแอบ old school นิดนึงแล้วเอิญก็เป็นคนเขียนแบบ journal ด้วยก็เลยแบบอันนี้มันมีแบบ journal ด้วยนะคะให้เขียนเอิญก็เลยชอบแบบไอ้เล่มนี้มากเลยอะไรเงี้ยก็มีของหลายปีแล้วก็มีของปีนี้ก็เลยแบบตัดสินใจซื้ออีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าชอบชอบแล้วก็รู้สึกว่ามันตอบโจทย์การใช้งานของเอิญดีนะคะไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ไปซื้อมานะคะก็เป็นไส้ ปากกาที่เอิญใช้บ่อยๆนะคะ อย่างปากกาสีดำเนี่ยเอิญใช้เขียน journal ใช่ไหมมันก็จะหมดค่อนข้างเร็ว เอิญก็เลยไปซื้อมาเพิ่มเผื่อตุนไว้นะคะ แล้วก็น้ำเงินซึ่งเอิญใช้แบบ regular อยู่แล้ว ก็จะเป็นสองสีที่เอิญใช้บ่อยๆนะคะ ก็เลยซื้อมาตุนเก็บไว้เนาะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะก็คือ post it นั่นเอง ก็เอิญชอบใช้ post it แบบใสที่มันไม่ใช่เป็นกระดาษนะทุกคน เพราะว่าเอิญชอบติดเวลาที่แบบเอิญอ่านหนังสือนะคะ แล้วเอิญรู้สึกว่ามันมี quote มีประโยคอะไรที่เอิญสนใจ หรือว่ามันเป็นแบบเนื้อหาอะไรหนังสือสักอย่างที่เอิญอยากจะแบบกลับมาอ่านอีก หรือรู้สึกว่าชอบ part นี้นะตอนนั้นนะ moment นั้นอะไรเงี้ย เอิญจะชอบแบบติดไฮไลท์ไว้อะทุกคน ก็เลยคิดว่าแบบแล้วมันก็ใกล้หมดแล้วอันที่เอิญมีนะคะ เพราะเอิญอ่านหนังสือแล้วเอิญก็ติดไปเรื่อยๆเนาะ ก็เลยซื้อมาตุนเพิ่มอีกอันนึงนะคะเผื่ออันที่มีอยู่ใกล้จะหมดเนาะ ส่วนหนังสือที่อยากได้เนี่ยเอิญคิดว่าเอิญอาจจะกดออนไลน์เอา ก็ไม่ได้ไปซื้อที่ช็อปนะคะทุกคนเผื่อมันมีแบบ bundle หรือมันมีส่วนลดอะไรเงี้ยเราก็จะได้แบบไปดูทางนั้นเอาอะไรเงี้ยก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน